วันนี้บูมก็มาหาซานตาคลอสสองคนซานตาคลอสสองคนนี้ทำอาหารเก่งมาก แล้วก็เขาทั้งสองคนเนี่ยเพิ่งเปิดร้านอาหาร เป็นอารมณ์แบบคาเฟ่ and bistro มื้อนี้นะครับการันตีความอร่อยด้วย MasterChef Trophy ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยนะที่เนี่ยอร่อยหมดทุกอย่าง น่ากินหมดทุกอย่างด้วย Soydangpak Channel
Soydangpak Channel ค่ะ
Soydangpak Channel Jingle bell jingle bell jingle bell rock ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด happy มาก ดีนะที่ทักก่อนร้องไม่เป็นแล้วนะ ประโยคต่อไปอะอะไรวะ วันนี้เป็นวันหยุดคริสต์มาสแล้วก็เป็น week ที่แบบหยุดยาวปีใหม่นะ เราก็หยุดแล้วก็ในฐานะที่แบบเราเป็นพ่อครัว ปกติเราก็ทำอาหารให้คนกินแบบทั้งปีทั้งชาติเสิร์ฟอาหารทำแล้วทำอีกปีใหม่เนี้ยเหนื่อยขอพักผ่อน เราอยากได้ซานตาคลอสลงมาเสิร์ฟอาหารให้เรากิน เพราะว่าเราอะทำอาหารให้คนกินมาตลอดเวลา ถ้าเรามีซานตาคลอสเนี่ยโผล่มาแล้วก็ทำอาหารให้เรากินโอ้โห perfect มากเลย วันนี้บูมก็มาหาซานตาคลอสสองคนซานตาคลอสสองคนเนี้ยทำอาหารเก่งมาก ยังไม่บอกนะว่าเป็นใคร แต่ถ้าทุกคนเห็นหน้าจะร้องอ๋อว่าโห อยากกินบ้างว่า แล้วก็เขาทั้งสองคนเนี่ยเพิ่งเปิดร้านอาหาร เป็นอารมณ์แบบคาเฟ่ and bistro ก็คือมีกาแฟแล้วก็มีอาหารด้วย เราก็เลยมา congratulations เขาทั้งสองคน แล้วก็มีดอกไม้สวยๆ มาฝากเขาทั้งสองคนนะครับ จาก Heart Made by Gig PCN <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าซันต้าทั้งสองของบูมคือใครไป ชอบ อยากมีไว้ที่บ้านมาช่วยอุ้มกลับบ้านเราหน่อย <laughs> ปกติเป็นคนไม่ค่อยอินคริสต์มาสนะ แต่ว่าเรามีโอกาสไปเรียนที่เยอรมันอ่ะเขาก็จะแบบค่อนข้างให้ความสำคัญกับพวก festival ต่างๆ พวกคริสต์มาสพวกปีใหม่ ก็เลยแบบเราก็อินคริสต์มาสแล้วก็ชอบความแบบบรรยากาศเย็นๆ มีเพลง Jingle Bell มีอะไรอย่างเงี้ยมันแบบนะชอบ พูดถึงร้านเขาน่ารักมากเลยนะ ตกแต่งแบบคริสต์มาสเอาไว้พร้อมนะครับ ก็คือร้าน PQRS นี่เองครับ ดูเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าซานต้าทั้งสองของบูมคือใคร ตอนนี้สองคนพร้อมแล้วครับ ตอนนี้นะครับบูมก็มาอยู่ในห้อง chef's table ของซานต้าทั้งสอง
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ก็โจทย์คือต้องเป็นซานตาคลอสไม่ใช่หรอ
เราจะถืออย่างนี้ได้ตลอดเลยเหรอ
ต้องถือแบบนี้มาตลอด เดี๋ยวจะสัมภาษณ์แล้วก็อย่างนี้เลย ครับ อุ้ยเราหลุดชื่อแขกเราซานต้าของเราแล้วไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวซานต้าทั้งสอง present อาหาร แล้วเดี๋ยวบูมจะทายว่าจานไหนเป็นของซานต้าคนไหน เดี๋ยวเชิญซานต้าทั้งสองคนเลยครับ ซานต้าเควสแล้วก็ซานต้าเป่าเป้นะครับ เรียกเป็นเควสกับเป่าเป้ก็ได้ แล้วก็วันนี้เป็นธีมคริสต์มาสก็เลยบังคับให้ทั้งสองคนเนี่ยใส่หมวกซานตาคลอส ทั้งสองคนเนี่ยเปิดคาเฟ่แห่งใหม่นะครับ ก็เลยถือโอกาสมาแสดงความยินดี แล้วก็ให้ทั้งสองคนเนี่ยทำข้าวให้กินนะครับ เป็นเกียรติมาก แล้วก็มื้อนี้นะครับการันตีความอร่อยด้วยมา MasterChef Trophy ไว้ตรงนี้เลยนะครับ
กดดัน
คือนี่คือถ้าไม่อร่อยนี่อยู่คนเดียวเลยนะเนี่ยเพราะว่าโชคดี
สวัสดีค่ะ เป่าเป้นะคะ เป็นผู้ชนะของ MasterChef All Star Thailand ค่ะ
เควสนะคะเป็นผู้เกือบจะชนะค่ะ
ในรายการก็จะเห็นแล้วว่าทั้งสองคนน่ะคือสุดยอดและทำไมทั้งสองคนแบบว่าอยากทำคาเฟ่อะ
ก็หลังจากจบรายการก็มีทำ chef's table ด้วยกันแบบหลายรอบมากๆ แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันก็เข้าขากันดี ก็เลยคิดว่าอยากจะมีสถานที่ที่แบบว่าเราสามารถที่จะให้หลายๆคนมาชิมฝีมือของเราได้
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่ก็จะคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ PQRS นะคะ อยู่ที่ทองหล่อซอย 19 ค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาถ่ายรูปสวยๆนะคะ แล้วก็มาชิมฝีมือของพวกเรานะคะ ก็มาได้เลยนะคะที่นี่เพราะว่าเราก็อยู่ร้านทุกวันค่ะ
ทุกวันนะถ้ามาไม่เจอนะ
ถ้ามาไม่เจอก็รบกวนดูคลิปต่อไปค่ะ
มาวันอื่นนะครับ
ยังไงคือทุกวันก็ต้องมาแหละ
เพราะว่าคือเราก็เน้นแบบว่าทุกจานคือเป็นฝีมือของพวกเรา
แล้วร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะ
ร้านเปิด 9 โมงเช้าค่ะ ถึง 1 ทุ่มค่ะ
9 โมงเช้าถึง1ทุ่ม
เราจะหยุดวันจันทร์
หยุดวันจันทร์นะครับ แล้วก็ร้านเนี่ยมี 4 ชั้น ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3อ่ะคนละ feel เลยนะ สามารถถ่ายรูปได้ตั้งแต่หน้าร้านจนมาถึงชั้นเนี้ย
ใช่คนละ mood and tone เลยค่ะ
วันนี้นะครับบูมก็มีดอกไม้มาแสดงความยินดีนะครับ ดอกไม้สวยๆจาก Handmade by Geek PCN ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยมาก สีแบบเข้ากับร้านมาก
ตอนนี้หิวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มกินแล้ว Soydangpak Channel อันนี้โอเค อ่ะเดี๋ยวเริ่มไทยก่อน อันเนี้ยดูฝรั่ง อันเนี้ยดูไทยบูมว่าสองคนน่าจะหล่อ อันเนี้ยต้องเป็นของเป่าเป้ อันเนี้ยต้องเป็นของเควส
ผิด
ผิด
คืออันนี้ของ PQ อันนี้ของ RS ค่ะคือของ
เฮ้ย
PQRS ค่ะ
อันนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับ
ไม่ค่ะ จริงๆเราก็เป็นคอนเซปต์ร้านนะก็คือการผสมผสานความเป็นเป้กับเควสเราก็เลยพยายามที่จะทำให้ทุกเมนูมีความเป็นเป้กับเควสมากๆ ซึ่งจานเนี่ยก็คือด้วยความที่เควสชอบทำพาสต้าเส้นสดในรายการ ก็เป็นเมนู signature ของพาสต้าเส้นสด แต่ว่าเมนูนี้เนี่ยคือเป็นเมนูกะเพราดูเหมือนเป็นกะเพราใช่ไหมแต่มันไม่ใช่กะเพราธรรมดานะคะ เพราะว่ามันคือกะเพราข้าวกันจิ้นสำหรับใครที่แบบอยากชิมฝีมือของพวกเราคือทุกจานมีความเป็นเป้กับเควสหมดเลย ก็เลยเป็นข้าวคลุกเลือดหมู
แล้วก็ของหวานทั้งสองอย่าง
คือเรารู้สึกว่ามาคาเฟ่ยังไงทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าต้องมีครัวซองแต่ว่าครัฟเฟิลเนี่ยก็ถือว่าเป็น signature ของพวกเราเหมือนกัน
จะให้บูมกินอะไรก่อนดี
กินกะเพราก่อนก็ได้
กินกะเพราก่อนนะ
กำลังจะบอกว่ากินกาแฟเพราะไข่หมดหมดเลย อันนี้เป็นกาแฟอเมริกาโน่อะนะข้างบน top ด้วยซาบยองสไตล์กาแฟเวียดนาม
สไตล์เวียดนามค่ะใช่แต่
ไม่แต่อร่อยอยู่นะมันนุ่มๆด้านบนแล้วก็ด้านบนเป็น cinnamon แล้วก็เป็นผิวส้มหอม
แก้วหนึ่งจะเป็น PQRS โซดาsignature เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซดาที่มีกลิ่นกุหลาบผสมกับลิ้นจี่แล้วก็เกรปฟรุตค่ะ
โอ้ยหอมกุหลาบหวานๆเปรี้ยวๆซ่าๆนะสีสวยมากมาเราต้องสั่งนะจะได้รูปสวยๆด้วยแล้วก็รสชาติเครื่องดื่มก็ดีด้วยนะต้องชิมกะเพราก่อนใช่ไหม
ใช่
นี่นะคุณผู้ชม
อืม
อันนี้เป็นเมนูที่แบบคว้าแชมป์ MasterChef เลยป่ะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่อยากให้กินหมดนะคะ เพราะว่าจานนี้ก็เป็นจานเด็ดเหมือนกัน หลังจากเปิดร้านมาประมาณ1สัปดาห์ก็คือเป็น best selling dish เลยค่ะ
นี่เหรอ หนุกเขาเรียกว่า al dente
เต้
al dente หอมอร่อยอ่ะ เมนูของร้านเนี้ยเขามีเยอะมากสิ่งที่ชอบเลยอ่ะก็คือสามารถดีไซน์จานตัวเองได้ใช่ไหมอยากรู้มากเลยอ่ะว่าตอนแข่งอ่ะเขามีสคริปต์ไหมว่าแบบ
ใช่ ไม่มี
ไม่มี
เป่าเป๊ะก็ต้อง
บูมเองก็โดน บูมเองก็รู้ว่าเขาไม่มี คือกรรมการอ่ะคงมีสคริปต์ของเขาหมายถึงว่าวันนี้โจทย์ประมาณไหนการอธิบายแต่ว่าทุกอย่างคือสถานการณ์จริงหมดเลยค่ะ
ใช่ อืม
เพราะมันเป็น reality show เนาะมันสำหรับคนที่ดูอยู่อาจจะยังไม่รู้เนาะจริงๆแล้วเราสามารถที่จะกอกลับไปดูได้นะคะ สำหรับ MasterChefThailand Season 3 EP 1 นะคะ คนที่ยืนข้างๆเป้เลยค่ะ เขาสามารถที่จะตอบได้ว่ามีสคริปต์หรือเปล่า
ตอนแรกอ่ะที่สมัครไปเลยอ่ะไม่รู้ว่าเป่าเป้คือคนไหนแล้วพี่ช่างภาพก็ถามว่าแบบบอกความรู้สึกหน่อยว่าอยู่ข้างเป่าเป้เป็นยังไง เป่าเป้คือใครวะ ตอนบูมถามว่าแล้วเป่าเป้คือคนไหนอ่ะคนที่อยู่ข้างๆน้องอ่ะคนที่โวยวายใส่หนูไอ้จำไม่ได้หรอว่าเขาโวยวายอะไรวะแบบบูมเอาแป้งออกไป
จริงเหรอ จำไม่ได้เลยอ่ะ
แบบอ๋อจำได้แล้วอยู่ข้างๆ
จำไม่ได้
ชิมของหวานต่ออันนี้ขอชื่อเมนูอีกรอบนึงได้ไหมครับ
เป็นMilo Volcano Croffle ค่ะ
ผสมระหว่างวอฟเฟิลกับครัวซองก็เลยเป็นครัฟเฟิล
ใช่ เดี๋ยวก่อน
โอ้โห
อุ้ย
โอ้ย
ตัดได้
โอ้ย
อืม ดูแข็ง
ดูแข็ง
อันนี้ของหวานเมนูหนึ่ง
ค่ะ เป็น white chocolate mousse ซอสเบอร์รี่ค่ะ
โอ้ยเนียนมากเลยอ่ะ Soydangpak Channel เมนูที่ชอบที่กินที่สุดนะจริงๆเราชอบกินหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวจบเทปแล้วเดี๋ยวสั่งเพิ่มเพราะว่ามีหลายอย่างที่เล็งไว้เหมือนกัน วันนี้นะครับก็ขอบคุณทั้งเป่าเป้แล้วก็เควสนะครับ ที่ให้มาถ่ายนะแล้วก็ทำกับข้าวให้กินขอบคุณซันต้าทั้งสองคนด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณดอกไม้นะครับสวยๆจาก Heartmade by Geek PCN ครับ
ก็ฝากร้านคาเฟ่นะคะ เปิดใหม่ที่สุขุมวิทซอยทองหล่อ 19 นะคะ ร้าน PQRS นะคะ มีทั้งส่วนของคาเฟ่นะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก อาหารเยอะมาก แล้วก็เครื่องดื่มเยอะมากนะคะ มาทุกวันก็ยังสั่งไม่ครบแน่นอนนะคะ แล้วก็มีส่วนของ Chef Table เหมือนกันนะคะ จะอยู่ที่ชั้น 4 ก็ by เป่าเป้กับเควสค่ะ
ไม่เหลืออะไรให้มึงฝากแล้ว
ฝาก IG ฝาก IG ร้าน
เออ
ฝาก IG ร้านอ๋อโอเค ถ้าเกิดว่าทางโซเชียลเน็ตเวิร์กก็มีทั้ง IG Facebook แล้วก็ Line @pqrs.cafe
pqrs.cafe
Soydangpak Channel
Soydangpak Channel ค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากเลย ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวดู EP ถัดไปแล้วก็จริงๆแล้วอีกในช่องนะก็จะมีรายการ wrongdo ด้วยนะเกี่ยวกับอาหารก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเราจะแบบเดี๋ยวจะเชิญสองคนนี้มาร่วมเฟรมใหม่นะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับ
ได้เลยครับ
ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ